สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่มาแรงมากในตลาดไทยกับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก MG ZS ที่หลายคนรอคอยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนามากน้อยแค่ไหนจากรุ่นก่อนหน้าสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวขนาดกระทัดรัด ใช้งานในเมืองได้สะดวกแต่ยังมีความสปอร์ตและทันสมัย รุ่นนี้นับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก MG ZS สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ใหม่ที่ปรับให้ดูหรูหราและดุดันมากกว่าเดิม กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายโครเมียมที่ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ทันสมัยส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้นทำให้รถดูสปอร์ตและมีมิติส่วนล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วก็ดูแข็งแรงและลงตัวกับตัวถัง SUV ขนาดกลางด้านท้ายรถไฟท้าย แอล อี ดี ทรงใหม่แบบ สาม ดี ให้ความรู้สึกหรูหราและโดดเด่นไม่แพ้คู่แข่งในคลาสเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร MG ZS สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนัง จับถนัดมือแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้เรียบหรูและมีความเป็นผู้ใหญ่ จออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้ตอบสนองได้ดีขึ้น มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลชัดเจนและปรับโหมดการแสดงผลได้ตามความชอบ อีกทั้งยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับสีได้หลายโทน เพิ่มบรรยากาศพรีเมียมมากขึ้น ในด้านพื้นที่โดยสาร MG ZS ยังคงให้ความกว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง เบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ แยกโซนซึ่งช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกเย็นสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน มาดูกันในด้านสมรรถนะ MG ZS สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร และขุมพลังไฮบริดใหม่ที่ช่วยเพิ่มทั้งความแรงและประหยัดน้ำมัน รุ่นเบนซินมีกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ขับขี่ได้เรียบลื่นและตอบสนองทันใจ ส่วนรุ่นไฮบริดมีกำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงบิดทันทีเมื่อออกตัว ทำให้การเร่งแซงและการขับขี่ในเมืองมีความคล่องตัวมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ถือว่าดีมาก สามารถทำได้เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริด ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้มั่นคงขึ้น ลดอาการโคลงของตัวรถเมื่อเข้าโค้งที่ความเร็วสูง และยังให้ความนุ่มนวลเวลาเจอถนนขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวครบครัน ทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพถนนนอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง MG Pilot ที่รวมเอาฟีเจอร์ช่วยขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง MG ZS สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่แข่งขันได้มาก โดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปไฮบริดที่แตะระดับประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีครบสมรรถนะที่ลงตัวและระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม โดยรวมแล้ว MG ZS สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยได้ดี ทั้งดีไซน์ที่สวยทันสมัยห้องโดยสารที่หรูหราและกว้างขวาง ฟีเจอร์เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง รวมถึงราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าแบรนด์คู่แข่ง หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ดูพรีเมียม ขับง่ายปลอดภัย และมีความคุ้มค่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิว สองพันยี่สิบหก MG ZS จาก Wheel Wonder ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ